วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเวอร์ชั่นปี 2567 การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเต่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่ามันมีความผยองตัวเองว่าครั้งหนึ่งบรรพบุรุษของมันเคยวิ่งชนะกระต่าย
วันนี้อากาศดีจังเราไปหาคุณปู่เต่าร้อยปีดีกว่าพอดีอยากรู้อะไรบางอย่าง เต่าน้อยกล่าวกับตัวเอง ปู่ทวดร้อยปีครับเต่าน้อยอยากรู้เรื่องที่เราวิ่งชนะกระต่ายใช่ไหมครับบรรพบุรุษเราโคตรเก่งที่สุดเลยสุดยอดสุดยอด ใช่เราชนะกระต่ายเพียงเพราะกระต่ายประมาทและเราใช้ความสม่ำเสมอจนชนะเอาเป็นว่าถ้าประมาทก็พลาดได้ อดีตนั้นเราเคยชนะกระต่ายเพราะกระต่ายประมาทว่าตัวเองวิ่งเร็ว จึงได้นอนพักใต้ต้นไม้ระหว่างทาง จึงทำให้เต่าอย่างเราเข้าเส้นชัยไปอย่างต้วมเตี้ยมนั่นเอง และกระต่ายตัวนั้นก็เกิดความอับอายจึงวิ่งเข้าป่าหายไปเลย
ประกาศอีก2 เดือนข้างหน้าจะมีการแข่งขันรอบคัดเลือกเพื่อเป็นตัวแทนของป่าละเมาะของเรา เพื่อไปแข่งขันต่อระดับป่าภูมิภาค ซึ่งก็มีกระต่ายกับเต่าคู่วิ่งในตำนานนั้นเอง อันนี้เขาเรียกว่าประกาศ ปีนี้แรบบิดเป็นตัวแทนของฝูงกระต่ายป่าในการลงแข่ง มันได้ฝึกร่างกายให้แข็งแรงกินอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะแครอทส้มปีนี้เราต้องชนะแน่นอนเพื่อเป็นที่ภูมิใจของฝูง ท่ามกลางดาวระยิบระยับทุกๆคืนแรบบิดจะมานอนข้างแม่น้ำที่มีลานกว้างๆ เพื่อมองเห็นดวงจันทร์และขอพรขอพลังเพื่อการวิ่งให้ชนะจนหลับไป ฉันไม่ฝึกหรอกนะ เพราะยังไงเต่าอย่างฉันต้องชนะอยู่แล้วถึงเดินต้วมเตี้ยมแต่ถึงเส้นชัยนะหือๆกระต่ายก็คงแอบหลับประมาทว่าตัวเองวิ่งเร็วเหมือนเดิม และในวันที่ลงแข่งก็มาถึงกระต่ายป่าทุกตัวจึงมารวมกันที่ริมบึง เพื่อให้กำลังใจแรบบิดและแน่นอนมีปู่ทวดของแรบบิดมาด้วย สู้ๆนะพี่แรบบิด กระต่ายเด็กๆพูด
แรบบิดหลานรักถ้าเหนื่อยเจ้าค่อยๆเดินนะเดินเรื่อยๆ เจ้าอย่าไปนอนนะลูกอย่าประมาทเด็ดขาด เอาหลักพร้อมนะ5 4 3 2 1 โก
และทั้งสองก็ออกจากจุดวิ่งอย่างตั้งใจ ฉันไปก่อนนะเต่าน้อยแล้วเจอกันที่เส้นชัยนะเพื่อน กระต่ายพูดก่อนออกวิ่งนำหน้าเต่า
โถแรบบิดเอ้ยยังไงกระต่ายอยากพวกเจ้าก็ประมาทเหมือนเดิม
กระต่ายที่ฝึกฝนตัวเองมาเป็นอย่างดี ทำให้สามารถวิ่งได้เป็นระยะทางที่ไกลๆโดยไม่เหน็ดเหนื่อยเลย ขอบคุณการฝึกวิ่งที่ทำให้ฉันไม่เหนื่อยเลยขณะที่เจ้าเต่าน้อยเดินต้วมเตี้ยมเพราะขาดการฝึกฝน ทำให้มันเหนื่อยตั้งแต่1 กิโลแรก
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
ฮึบฮึบลุยลุย สู้ๆนะเต่าน้อยพยายามเข้านะแม่กวางให้กำลังใจ
กวางอย่างท่านจะไปรู้อะไรเต่าอย่างพวกฉัน ช้าแต่ชนะขอบอกเลย เต่าพูดด้วยความอวดดี
สู้ๆนะเจ้าเต่าน้อยกระต่ายวิ่งนำไปแล้ว อีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้ว ลุยลุย
แรบบิดยังไงข้าต้องชนะ เดี๋ยวเจ้าจะไปแอบนอนแน่ๆ
ในที่สุดด้วยความพยายามฝึกฝนและไม่ประมาท ในการแข่งขันปีนี้ แรบบิดจึงเป็นผู้ชนะและเต่าเป็นผู้แพ้เนื่องจากขาดการฝึกฝน